สวัสดีครับ พบกับ TT Premium Car นะครับ ผมวุฒิ TT Premium Car นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับรถรุ่นหนึ่งครับ ซึ่งเป็นรถสไตล์อเนกประสงค์นะครับ SUV Premium ของค่าย Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งคันนี้ก็คือเจ้าตัว GLC สี่สิบสาม AMG Coupe นะครับผม เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Intelligent Light System นะครับ ตัวไฟตัวนี้ก็จะสามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้นะครับ เลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้ กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Grille แล้วนะครับ ตัวนี้แล้วก็ยังมีในส่วนของตกแต่งของเป็น Glossy Black นะครับ แล้วก็ลายของโครเมียมนะครับ เสริมเข้ามาเพื่อเพิ่มความหรูหรา แล้วก็ให้ความสปอร์ตกับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับผม ในส่วนของกันชนหน้าครับ กันชนหน้าตัวนี้จะเป็นสไตล์ของ เอ เอ็ม จี Body Styling แล้วนะครับ ก็จะให้เป็นในส่วนของตกแต่งด้านล่างเป็นอลูมิเนียมนะครับผมนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่พิเศษก็คือตัวนี้ก็จะมีตัวของโลโก้ด้านหน้าที่เป็นเซรามิกนะครับ ที่สามารถเป็น Litronic นะครับ ควบคุมรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าได้นะครับโอเคมาดูในส่วนของด้านกันชนหน้าก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ให้นะครับ รอบคันเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหน้านะครับ ที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มองเห็น สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะครับ เวลาขับขี่ก็จะเพิ่มความปลอดภัยกับตัวของลูกค้ามากขึ้นนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะเป็นล้อนะครับ ล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ล้อแม็กลาย เอ เอ็ม จี ครับ เป็นห้าก้านคู่นะครับ ทูโทนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวของคาลิเปอร์เบรกสีเทานะครับ ที่มีสัญลักษณ์ของ เอ เอ็ม จี บ่งบอกอย่างชัดเจนครับว่าคันนี้เป็น เอ เอ็ม จี นั่นเองนะครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของด้านข้างครับ ด้านข้างตัวนี้จะมีระบบของ Keyless Go แล้วนะครับ Keyless Go แล้วก็ตัวกระจกมองข้างก็จะมีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านล่างนะครับผม จริงๆตัวนี้คือมันจะเป็นตัวที่กระจกจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามองถ้าเป็นรถสีอื่น แต่ตัวนี้เวลาที่มันเป็นสีดำมันจะมองเข้ากับตัวรถเป็นสีดำให้ความแบบดุดัน แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ คิ้วตัวขอบกระจกก็จะเป็นสีดำนะครับบ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตนะครับสไตล์ เอ เอ็ม จี นั่นเองนะครับ แล้วก็มีบันไดข้างครับ บันไดด้านข้างก็เป็นแบบสแตนเลสนะครับผม แล้วก็ในส่วนของหลังคาเราจะมองเห็นว่าในส่วนของตัวนี้มันจะเป็นสไตล์สปอร์ตคูเป้อยู่แล้วนะครับ เป็นหลังคาลาดด้านล่างนะครับ ตอบรับกับด้านล่างที่ให้ความสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆครับกับสำหรับตัวเจ้า เอ เอ็ม จี คันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็จะมีเป็นสปอยเลอร์แบบ ducktail นะครับให้เพิ่มความสวยงามและก็หรูหรามากขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวเจ้า Mercedes AMG GLC สี่สิบสาม คันนี้นะครับ เป็นสมรรถนะที่สูงนะครับ เป็นมาด้วยเครื่อง สามพัน ซีซี นะครับ เป็นเครื่อง วี หก นะครับ ขนาดแรงม้าอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวอัตราเร่งของเขาจากศูนย์ถึงร้อยเพียง สี่จุดเก้า วิเท่านั้นนะครับ ถือว่าแรงมากๆครับสำหรับตัวเจ้า จี แอล ซี สี่สิบสาม คันนี้นะครับผม ครับแล้วก็มาอยู่ใน รถของเจ้า Mercedes-Benz AMG ซี สิบสาม คันนี้นะครับ ภายในโดยรวมเราพูดภาพรวมตกแต่งด้วยหนังสีดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดด้านบนนะครับ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวเบาะก็เป็นหนังนะครับ เดินด้วยด้ายสีแดงเช่นกันเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ให้ความนั่งที่ไม่นุ่มมากเกินไปนะครับ แล้วก็นั่งสบายครับ พื้นผิวสัมผัสดีครับผม แล้วก็มาพร้อมกับเข็มขัดแดงนะครับ ที่สะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ความสปอร์ตนะครับผม แล้วก็ ตัวรถก็จะมีมาพร้อมเครื่องเสียง Burmester แล้วนะครับ ด้านบนก็จะเป็นหลังคาแก้วนะครับ มีหลังคาแก้วมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลตรงกลางนะครับ ก็จะตกแต่งเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะครับ ก็จะให้ความสวยงามนะครับ แล้วก็มีมิติกับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ เบาะด้านหลังนั่งสบายนะครับ แล้วก็สามารถพับเบาะเรียบได้นะครับ ปรับ เพื่อใช้งานเป็นอเนกประสงค์เวลาขนของหรือว่าอะไรเงี้ยจะให้พื้นที่ห้องสัมภาระด้านหลังที่มากขึ้นนะครับผม แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องการเดินทางในการเดินทางต่างจังหวัด เช่นขนสัมภาระอะไรพวกนี้ครับ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบสไตล์ เอ เอ็ม จี นะครับ ท้ายตัดแล้วก็มีมาพร้อมกับตัวของ ปุ่ม Multi Function นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ครับ ก็จะเป็น หน้าปัดเรือนไมล์ที่ทรงสีดำมีหน้าจอ ที เอฟ ที ครับ แล้วก็จะเป็นลายหมากรุกนะครับ เป็นธงลายหมากรุกตรงนี้ครับผมด้านพื้นหลังของตัวหน้าจอเรือนไมล์ ในส่วนของตรงนี้นิดนึงครับ ในส่วนของตรงแผงควบคุมตรงนี้เป็นปุ่ม command แล้วก็ปุ่มสัมผัสนะครับ ตัวรถตัวนี้ช่วงล่างเป็นแบบ Airmatic Suspension นะครับ ก็สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ครับ ก็จะเป็นโหมด Eco Comfort นะครับ แล้วก็โหมด Sport แล้วก็ Sport Plus นะครับ ตัวช่วงล่างสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ ให้มีความนุ่มนวลหรือมีความเกาะถนนมากยิ่งขึ้นในเวลาที่เราใช้แต่ละโหมดนะครับ ให้มันสัมพันธ์กันนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงล่างแบบ Airmatic แบบไฟฟ้าครับผม ก็จะมีปุ่มควบคุมในส่วนของตัวเกียร์นะครับ แล้วก็ปรับโช้คไฟฟ้า ปรับโช้คให้หนืดให้อะไรอย่างนี้พวกนี้ได้ครับ อยู่ตรงนี้ โหมดการขับขี่ก็อยู่ตรงนี้ครับ ครับแล้วก็สำหรับเจ้าตัว จี แอล ซี สี่สิบสาม เอ เอ็ม จี Coupe คันนี้นะครับมาพร้อมเลขไมล์เพียง แปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นรถปี ยี่สิบ นะครับราคาป้ายแดงอยู่ที่ สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับพอเป็นมือสองนะวันนี้เหลือเพียงเราขายเพียง สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ใครสนใจก็ติดต่อวุฒินะครับได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรและก็ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับไงก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับคลิปนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ